الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمهم بدينه دين الإسلام، حيث جعل دينا قيما يبشر المؤمنين به بحسن الختام وينذر الكافرين به بالخيبة والظلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون، وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله مولانا العظيم. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงให้โอกาสเราได้มาทำอิบาดะห์ให้อายุของเรายั่งยืนมาถึงทุกวันนี้มีลมหายใจ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องถือและ ให้สังคมได้นับถือมาเป็นตัวอย่างว่านี่คือสัจจะแห่งโลกนั่นก็คือคำสอนของอัลอิสลามซึ่งประกอบไปด้วย การทำอิบาดะห์ เรียกว่าศาสนกิจ การมีอะกออิด หรือ หลักยึดมั่นทางใจ นั่นก็คือ การศึกษาเรื่องอิหม่านศรัทธาให้ มีความกระจ่างและแจ่มชัดและอันที่สาม ก็ได้แก่ อิห์ซาน ก็คือหลัก ที่เราจะต้องยึดมั่นว่าเรากับอัลลอฮ์ ไม่อยู่ไกลกันเลย เราไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์เห็นท่าน อันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอ ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินนะฮูยะราก แม้ว่าท่านไม่เห็นพระองค์พระองค์เห็นท่าน พระองค์เห็นท่านไม่ว่าท่านจะคิดจะนึกจะทำอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้แหละที่มันเป็นจุดที่จะทำให้อิสลามเราเด่น และอิสลามนั้นจะเป็นสัจจะ ของโลกได้ตรงนี้ครับ เพราะไม่มีใครรู้ ว่ามนุษย์เราเนี่ย กฎหมายเหรอ อัลกอวามีน ลาฟาอิดะตุฟีฮะ มาอันนาสอัลฮาดิรีน คนปัจจุบันนี้กฎหมายเขาไม่กลัวแล้ว คำพูดของคนธรรมดาที่เขียนวันนี้ลบได้ฉีกได้ แต่สำหรับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น อินอัฮซะนัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์ คำพูดที่ดีที่สุด เยี่ยมที่สุดไม่ใช่เรา มาคิดเอง กิตาบุลลอฮ์ท่านนบีบอกว่าค็อยรัลฮะดี ฮะดีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮิดายะห์ที่ดีที่สุดในโลกนี้ตั้งแต่มนุษย์คนแรกเกิดขึ้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ มีอันเดียว ก็คือคำสอนของพระศาสดา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอตะมันนบียีนวัลมุรสลีน ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นคนสุดท้าย ในเรื่องเขาเป็นรอซูล แล้วก็เป็นนบีเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจากนี้ลานบีบะดะ ฉะนั้นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นที่ ยึดมั่นอะติอัลลอฮ์ วะอะติอัลรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุม ให้เราตออาตต่ออัลลอฮ์ตออาตต่อรอซูลคือเชื่อฟังและปฏิบัติเพราะอะไรหรือเพราะเราเนี่ยกำลังเดินทางสู่ อาคิเราะห์ อินนัลิลลาฮิอิบาดันฟุตนะตัลละกุดดุนยาวะคาฟุลฟิตนะนะซะรุดดุนยาฟะลัมมาอะลิมุอันฮาไลซัตลิฮัยยินวะตนะญะอะลูฮาลุจญะตันวัตตะคซุศอลิฮัลอามาลิฟีฮาซุฟุนะ ท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า โลกนี้ไม่จีรัง มีคนที่มีความ ฉลาดมีมันสมองที่อัลลอฮฺประทานให้ อิบาดันฟุตัน ตอนแล้วก็ดุนยาฟะคอฟิตนะเขา ไม่ยุ่งแล้วในดุนยานี้หมายความถึงว่าระวังตัวมากทีเดียวนะซรุดดุนยาฟะลัมมาอะลิมอันฮาไลซัตลิฮัยยินวะตนะ เขาพิจารณาดุนยานี้ไม่มีสิ่งชีวิตใดๆเหลืออยู่ได้ นี่พ่อแม่ต้นตระกูลของเรานี่ไม่รู้ตายจะตายอะไรเราเกิดขึ้นมาวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปแล้วก็ทิ้งลูกหลานไว้จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย แล้วเป็นไงครับไม่มีใครเหลืออยู่ วะยับกอกุลลุชัยอินฟานิน วะยับกอวะจุร็อบบิกะซุลจลาลิวัลอิกรอมพระองค์เท่านั้นที่จะเหลืออยู่ ไม่มีใครเหลือเพราะฉะนั้น อะไรล่ะครับที่จะ ทำให้เรานั้น อยู่เป็นคนได้นั่นก็คือ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้อยู่ว่า ยัตบะอุลมัยยิตซะลาซะ มีอยู่สามอย่างเมื่อคนเราตายแล้วเนี่ยมันจะตามไปได้ไปถึงกุโบ ยัตบะอูฮู อะฮลุฮู ยัตบะอูฮูมาลุฮูยัตบะอูอามาลุฮู ยะรญะอุสนาน สามอย่างที่จะตามคนตายไปที่กุโบได้ ครอบครัว ทรัพย์สิน อามัน สามอย่าง ยะรญะอุสนานสองอย่างกลับไม่อยู่ที่กุโบกับเราที่ไปตายในกุโบนะ อะไรแหละครับ ยะรญะอุมาลุฮูวะอะฮลุ ครอบครัวที่ไปส่งนะกลับ ทรัพย์สมบัติ แน่นอนกลับมาเป็นมรดกมิรอส ให้กับลูกหลานให้กับคนที่เป็นนั่นของเรา วะบะกียะละฮูวาฮิด บะกียะละฮูอามาลุ ที่เหลืออยู่ก็คืออามันเท่านั้นเอง เห็นไหมครับอามันที่เหลือมา ก็คือลูกหลานแล้วก็งาน ถ้าเอาอย่างที่เราเห็นกันอย่างทุกวันนี้เอาง่ายๆเลยเนี่ย หัวลำโพงกับบางซื่อเอาอะไรมาเกี่ยวกับคุตบะห์ล่ะเกี่ยวครับ หัวลำโพงนี่ท่านไม่เห็นเลยนะครับว่า ชื่อมันเนี่ย มันใหญ่แค่ไหนมันเอาไว้ตรงไหนท่านเห็นไหมครับหัวลำโพง100 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่5ไม่เคยยุ่งกับเรื่องชื่อ แต่บางซื่อนี่เพิ่งจะติดมาว่าเป็นสถานีกลางเปลี่ยนแล้วจะตั้งงบประมาณไว้33 ล้าน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่ อยู่กับงานเข้าใจงานเข้าใจสัจจะของชีวิตนี่เขาจะทำงานเพื่องาน พระไข่หัวลำโพงนี่เหลืออยู่ตรงทุกวันนี้100 กว่าปีมาแล้ว มีคน รู้จัก ไม่ต้องชื่อเต้าไม่ต้องใส่ชื่อโตเบิ่ม มีคนรู้จัก ทำไมล่ะครับก็เป็นสถานีเดียวแล้วก็บริการคนไทยทางชาติมาเยอะแยะ แต่นี่ยังไม่เสร็จดียังไม่ทันอะไรเลยนะครับบางซื่อเนี่ย ใส่ชื่อว่าเป็นสถานีกลางปิด เอาเปิด จะเปิดใหม่แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นใหม่แต่ ใช้งบประมาณไว้33 ล้าน เฉพาะชื่อเท่านั้นยังไม่ได้แบบบริการอะไรเลย แต่นั้นเขา100 กว่าปีมาแล้วชื่อไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าสถาปัตยกรรมสุดยอดของประเทศไทย แล้วก็ชื่อมีแต่บริการก็สุดยอด100 กว่าปีแล้ว นะครับตั้งแต่รัชกาลที่5นี่คือสิ่งที่จะได้เห็นเพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่รอซูลุลลอฮ์1,000 กว่าปีแล้วบากียะละฮูอามาลู คนที่ตายไปแล้วที่จะเหลือก็อามันที่เหลือเท่านั้นเอง ไม่ใช่อย่างอื่น เงินทอง หรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์มันไปหมด แต่ที่เหลืออะไรครับอามันเหลือนี่พันกว่าปีรอซูลุลลอฮ์บอกแล้วอันนี้เราที่เห็นนะ แค่หัวลำโพงกับบางซื่อนี่ ท่านมองเห็นได้อย่างชัดเจนที่เอาเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่าความดีของคนเรานะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้ทุกคนคนเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมทำดีไว้นั้นอัลลอฮ์พิจารณาให้ ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามท่านเมื่อได้ กล่าวได้สร้าง บัยตุลลอฮ์เสร็จนะครับวะอิซยัรฟะอิบราฮิมุลกอวาอิดมินัลบัยตวะอิสมาอีลร็อบบะนาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีมเมื่อท่านนบีอิบราฮิมนบีอิสมาอีลสร้างบัยตุลลอฮ์เสร็จส่งงานครับ ร็อบบะนาตะกับบัลมินนาโออัลลอฮ์โปรดรับด้วย แค่นั้นใช่ไหมไม่ใช่ครับท่านยังห่วงร็อบบะนาวะญะอัลนามุสลิมัยนิละกะโอ้อัลลอฮ์โปรดให้เราทั้งสองคนก็คือท่านนบีอิบราฮิมกับนบีอิสมาอิลสองคนนี่นะครับแต่คนที่สร้างนี่หลายคน ท่านบอกว่าขอสองคนเนี่ยมุสลิมัยนี่แหละก็ขอให้เป็นมุสลิมทั้งสองคน ครบยังไม่ครบวะมินซุรริยะตินาอุมมะตันมุสลิมะตันละก และขอให้ลูกหลานของเรา ได้เป็นมุสลิมด้วย ท่านทำสิ่งที่เป็นหนึ่งของโลก คือบัยตุลลอฮ์ แล้วท่านก็ส่งงาน ท่านห่วงอะไรครับถ้าทั้งที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วร็อบบะนาวะญะอัลนามุสลิมัยนี่ละกะโอ้อัลลอฮ์โปรดให้เราสองคนเป็นมุสลิมละกะมุสลิมัยนี่ละกะ เป็นมุสลิมเพื่อพระองค์ไม่ใช่เพื่อเงินเพื่อทองทำอะไรทำฮาลาลหน่อยไม่ทันทำอะไรเลย เรื่องเงินเรื่องทองเป็นใหญ่แล้วอันนี้ไม่ใช่ ขอให้อิสลามเนี่ยเป็นอาจารย์ เสร็จแล้วครับพอหรือยัง ยังไม่พอครับวะญะอัลนามุสลิมัยนี่ละกะวะมินซุรริยะตินาอุมมะตันมุสลิมะตันละขอให้ ลูกหลานอย่าลืมนะครับเราขอให้ตัวเราครอบครัวเราและลูกหลานสำคัญนะครับเป็นผู้รับมรดกอิสลามในวันข้างหน้าวะญะอัลนามุสลิมัยกะวะมินซุรริยะตินาอุมมะตันมุสลิมะตันละ วะอารินามานาซิกะนาวะตุบอะลัยนานั่นก็คือการขอตัว เสร็จแล้ว ยังไม่พอยังแสดงถึงว่าอิสลามนั้นมีใจกว้าง เป็นยังไงครับอุรซุกฮุมมินัสซะมารอตมันอามานะบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรอินนีอัสกันตุมินซุรริยะตีบิวาดินฆอยริซีซะรอินอินดะบัยติกัลมุฮัรรัมโอ้อัลลอฮ์ฉันได้พาครอบครัวมาอยู่ในที่ที่ไม่มีอะไรปลูกได้เลยแห้งแล้งอย่างเงี้ย ขอพระองค์ได้ประทานทั้งอาหารทั้งผลอุรซุกุมมินัสซะมารอติมันอามานะบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิมเท่านั้น ที่ฉันขอดิขอให้มีอาหารนะที่มักกะ ที่แห้งแล้งที่กันดารที่สุดไม่มีอะไรจะปลูกได้เนี่ยฉันขอให้มีอาหารมีผลไม้อย่างมากมายทีเดียวนะครับแต่ขอให้คนมุสลิมเท่านั้นอัลลอฮ์ฟารมานประกาศมาทันทีว่า มังกาฟารอ วะมันกาฟะรอฟะอุมัตติอะฮูกอลีลใครที่เป็นมุสลิมฉันก็ให้ด้วย คนที่เป็นมุสลิมที่ไม่เคารพเราไม่รู้จักอีมานไม่เป็นไรให้เขาด้วย เพราะเขามีชีวิตที่เราสร้างให้เขามา ดันมีแผ่นดินที่ให้เขาอยู่วันหนึ่ง ไม่แน่เขาอาจจะเห็นจุดนี้แล้วเขาก็จะเข้ารับอิสลามเขาก็จะมีอีหม่านต่อพระองค์ นี่คือสิ่งที่ ได้ให้มองเห็นว่าอิสลามมีแนวคิดที่กว้างขวางขนาดไหน พระองค์อัลลอฮ์ประกาศมาอย่างชัดเจนในกุรอานบอกว่ามันกาฟรและคนกาเฟรฉันก็ให้ด้วยไม่ให้ไม่ได้ขอให้ตามขออย่างเดียวนะที่ขอนั่นที่นบีอิบราฮิมขอฉันให้ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นว่ามันกาฟรฟะอุมัตติอะฮูกอลีคนที่เป็นกาเฟรเราก็ให้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับแนวทางของอัมบียะ มันเป็นต้องเป็น อยู่ในลักษณะของการปฏิบัติของเรา มันมี เหมือนกับ สิ่งที่จะ เป็นแรงบันดาลใจก็คือแชร์ ก็คือบทกวี เขาบอกเอาไว้ว่า อัฮซินอิลันนัส ตัสตะบิดกุลูบะฮุม วะตอละมันฟะตอละมัน อัลอิห์ซานะ อินซาน อิสตะบิดกุลูบะฮุม ท่านทั้งหลาย ให้ทำเป็นอะฮซินอิลันนะให้ทำเดียวคนทั่วไปครับ นะครับ ท่านจะได้หัวใจเขา เพราะอะไรครับ อะฮซินอิลันนัสตัสตะบิดกุลูบะฮุมฟะตอละมัน ตอละมัน อัลอินซานอิห์ซานุ คนเราที่จะนับถือกันได้ที่จะ มีการ นึกระลึกนึกถึงกันอยู่ก็คือการทำความดี เพราะฉะนั้น ให้ทำความดีเราจะได้ใจเขา เพราะฉะนั้น ที่ท่านนบีอิบราฮิมได้ทำกับรอซูลุลลอฮ์ ท่านไปเผยแผ่ที่ตอเอฟถูกขว้างจนกระทั่งตะตุ่มแตกแล้วในที่สุด มาเลาอิกัตมาบอกเอาไหม อัลลอฮ์จะเปิดโอกาสให้ท่านเอาคืน ตอเอฟนี่จะ เอาเต็มที่ไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียวเอาละเอียดหมด หุบเขา ทั้งสองข้างที่มีคนตอเอฟอยู่นั้นจะพับมา แล้วก็บีบให้พวกนี้ตายในฉับพลันเอาไหมรอซูลุลลอฮ์ ตอบว่าไม่ ยาอัลลอฮ์ไม่เอาละครับเอายังไงก็เพราะว่าต่อไปข้างหน้าอาจจะมีลูกหลานของพวกคนตอเอฟเหล่านี้มีสักคนหนึ่งได้สุญูดได้อีมานต่ออัลลอฮ์อันนี้ก็คุ้มแล้ว ขนาดทั้งบางทั้งหมดนี่ถ้ามีสักคนเดียวจากการด่าวาของท่านนบีแล้วได้มาคนเดียวก็คุ้มแล้ว นั่นคือการมองเห็นตั้งความหวังแล้วท่านทำยังไงครับรอซูลุลลอฮ์หันไปทางกิบลัตอัลลอฮุมมะฮดิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูนโอ้อัลลอฮ์ฮิดายะห์พวกเรานี้เถิดโอ้อัลลอฮ์ฮิดายะห์เขาคือเปิดหัวใจเขาเถิดเพราะเขายังไม่รู้ ถ้าเขารู้แล้วเป็นยังไงครับทั้งกะบีเลยครับ ทั้งตออิฟเลยนะครับ มา เข้ารับอิสลามอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่เป็นมาเพราะฉะนั้นอยากจะฝากกับเทียบพี่น้องทั้งหลายว่า ในอิสลาม เป็นศาสนาของโลกวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีนเราได้ตั้งมุฮัมมัดมาให้เป็นพระเมตตาของอัลลอฮ์ตรงจาก อัสสมา อิลัลอาร์ดิจาก พระองค์อัลลอฮ์ผู้สูงสุดอยู่บนเหนือบนฟ้าพระองค์ได้ประทานรอห์มัตมาผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอย่างโลกนี้รอห์มะตัลลิลอาลามีน นอกจากอัลลอฮ์ได้บอกให้เราได้ ขอดุอาด้วยการทำอะไรทุกอย่างต้องบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์อัลเราะห์มานอัลเราะฮีม ขอพระองค์อัลลอฮ์ ได้โปรดประทาน พระเมตตาให้กับพวกเรา ทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม แล้วก็อัลเราะฮีมขอให้ได้เราะห์มัตจากพระองค์เฉพาะผู้ที่มีอีหม่านทั้งนั้น ในวันอาคิเราะห์ที่จะได้ ชัดไหมครับท่านพี่น้อง แล้วคำสอนเหล่านี้ไปไหนหมดยังอยู่ครับ แล้วยังได้เห็นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นหลักชัยสำหรับมนุษย์ทั้งหลายนั่นก็คืออย่างน้อยๆในบ้านเราถ้าเราได้เป็นมุสลิม จะไม่ 100% ก็ไม่ว่า แต่ว่าทำให้ดีที่สุด เท่ากับว่าเรานั้นเป็นผู้รับมรดกอันยิ่งใหญ่ จากท่านนบีจากบรรดาซอฮาบะห์ตาบีอีนตาบีอีนตาบีอีนเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็ได้เป็นมุสลิมและเราก็ได้เป็นมุสลิม แล้วเราทำยังไงครับ เราจะทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่เหล่านั้นใช่ไหมไม่ทิ้งครับเมื่อไม่ทิ้งทำยังไงครับศึกษาและปฏิบัติให้ได้ลูกต้องเป็นมุสลิม หลานต้องเป็นมุสลิมตัวเราเองเป็นอิสลามแล้วก็ดะวะห์ บอกคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนั้นมีบูซียีนมีมาเซฮียีนมีพวกหลายๆอยู่หลายศาสนาแต่ว่าอิสลามเท่านั้นที่พระองค์อัลลอฮ์อินนัดดีนะอินดัลลอฮ์อัลอิสลามวะมายับตะกีฆอยรัลอิสลามิดีนันฟะลันยุกบะละมินฮุวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซีนอัลลอฮ์ได้รับอิสลามเท่านั้นเพราะพระองค์ไม่ได้ประทานมาถ้าใครไป ยึดมั่น ที่ไม่ใช่อิสลาม พระองค์จะไม่ตอบรับโดยเด็ดขาดและเขาจะเป็นคนสูญสิ้นในวันที่ไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ขู่แต่ว่าต้องการให้ทุกคนได้เข้าอยู่ในร่มเงาของอิสลามซะบะตุนยุซิลลุฮุมุลลอฮุฟีซิลลิฮิยะมะลาซิลละอิลลาซิลลุ อิมามุนอาดิลคนแรกอิหม่ามอาดิลชาบุนนะชาฟีอิบาดะติลละ ทั้งหมดมีอยู่7กันซับอะ เพราะฉะนั้นอิสลามจึงเป็น มาตรการสุดท้ายมาตรการแรกที่มนุษย์จะต้องรับก็จะเป็นประการสุดท้ายที่พระองค์อัลลอฮ์จะได้จะพิจารณาฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فقال الله تعالى في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال خير الناس من طال عمره وحسن عمله أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسوله الكريم إذ قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من المقبولين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم استرنا بسترك الجميل واهلك أعداءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.